สวัสดีครับ ผมกิตครับผมจากช่อง INDYPLASTIC นะครับผมวันนี้นะเราจะมารีวิวตัวแผ่น PVC แบบนิ่มกันนะฮะ นะครับตัวแผ่น PVC แบบนิ่มเนี่ยเราจะเรียกได้หลายชื่อนะฮะบางท่านจะเรียกว่า ไวนิล PVC หรือม่าน PVC ซึ่งแผ่น PVC แบบนิ่มเนี่ยก็คือตัวพลาสติกที่ทำมาจากวัสดุโพลีไวนิลคลอไรด์นะครับเดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติกันนะครับว่าตัว PVC แบบใสแบบนี้ มีคุณสมบัติอะไรบ้างครับ เรามาดูเรื่องของคุณสมบัติกันนะครับผมนะฮะ PVC ใสนะฮะก็ตรงตัวเลยนะฮะคุณสมบัติเนี่ยก็คือมีความโปร่งแสงสามารถมองผ่านได้ในระดับหนึ่งนะอันนี้ผมเอามือมากั้นให้ดูเลยนะครับผมนะทีนี้เรื่องของความแข็งแรงตัวนี้ก็มีความแข็งแรงแล้วก็มีความยืดหยุ่นด้วย ส่วนเรื่องการทนอุณหภูมิเนี่ยตัวนี้จะทนอุณหภูมิได้ในระดับหนึ่งเท่านั้นก็คือประมาณ 60-90 องศา นะครับแล้วก็ที่สำคัญจุดเด่นก็คือตัวนี้สามารถกั้นสิ่งแปลกปลอมไม่ให้ผ่านไปได้ทั้งเราเอามากั้นอุณหภูมิหรือพวกแมลงต่างๆก็สามารถกั้นได้ ส่วนการใช้งานอันนี้หลากหลายมากนะครับนะตัวอย่างเช่น ตัวนี้ เราสามารถเอามาทำเป็นม่านกั้นโรงงานเพื่อแยกห้องต่างๆออกจากกันเพื่อกันไม่ให้สิ่งแปลกปลอมหรือความสกปรกผ่านออกไปได้นะครับแล้วยังช่วยในเรื่องของการกั้นอุณหภูมิด้วยนะครับซึ่งเราสามารถที่จะควบคุมอุณหภูมิความชื้นและการไหลเวียนของอากาศในโรงงานได้นะครับรวมถึงเราเอาไปทำเป็นม่านถ้าเราตัดเอามาเป็นชิ้นเล็กๆเป็นแผ่นๆริ้วๆก็ตัวนี้ก็จะไว้เป็นม่านกั้นในห้องเย็นได้นะสังเกตถ้าตามโรงงานหรือสถานที่ต่างๆเนี่ยที่มีรถเข้าออกโกดังนะครับที่จะผ่านม่าน PVC ก็จะใช้ตัวนี้ทำเป็นม่าน PVC ได้นะครับแต่อันเนี้ยที่ผมเอามาเสนอเป็นแผ่นใหญ่เนี่ยลูกค้าเนี่ยเขาจะเอาไปแทนตัวแผ่นอะคริลิกเลยอันนี้คือกั้นห้องใหญ่เลยนะครับสาเหตุที่ลูกค้าเนี่ยใช้ตัวม่าน PVC เอาไปกั้นห้องเนี่ยเนื่องจากตัวแผ่นอะคริลิกเนี่ยถ้ามันแตกแล้วเนี่ยมันจะมีเศษพลาสติกเล็กๆซึ่งมันจะตกหล่นปนเปื้อนไปในระบบลำเลียงได้นะครับแต่ถ้าเป็นตัวม่าน PVC ตัวนี้มีความยืดหยุ่นนะฮะไม่มีการแตกแน่นอนนะฮะก็จะสามารถที่จะ ควบคุมในเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุได้ และม่าน PVC เนี่ยประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้สามารถเอาไปคุมของกันฝุ่นกันแมลงนะครับป้องกันความสิ่งสกปรกได้อีกด้วยนะฮะ ทีนี้ขนาดนะครับที่ทุกคนเห็นเนี่ยนะครับขนาดเนี่ยความหนาอยู่ที่ 3 มิลนะครับเดี๋ยวผมบอกเทคนิคนิดนึงนะระหว่างPVC กับไม่ใช่ PVC นะครับถ้าเป็นแผ่น PVC แบบนิ่มอ่ะเราจะสังเกตที่รอยขอบจะเป็นสีฟ้านะครับแต่ถ้าเป็นพวกแผ่นอะคริลิกเนี่ยตรงรอยขอบเนี่ยถ้าเรามองดูเนี่ยจะเป็นสีใสนะครับอันนี้ก็คือเทคนิคในการดูนะครับแยกระหว่าง PVC กับอะคริลิกออกจากกันนะส่วน ตัวความใสก็จะคล้ายๆกันนะครับผมนะทีนี้ ขนาดนะฮะตัวนี้จะหนา 3 มิลกว้าง นะครับกว้างสุดนี่เลยม้วนนี้จะกว้างอยู่ที่ 1.3 เมตรและยาวยกม้วนเลยจะอยู่ที่ 9 เมตรนะครับผม นะตัวนี้ก็ ราคาจะค่อนข้างถูกด้วยนะครับผมเพราะตัวนี้เอาไปใช้งานได้หลากหลายทั้งในโรงงานอุตสาหกรรมแล้วก็ในร้านอาหารนะครับหรือในโกดังต่างๆถ้าเพื่อนๆนะครับมีคำถามอะไรนะครับสามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมมาตอบให้นะครับวันนี้ผมไปก่อนนะครับอย่าลืม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานเราด้วยนะครับไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ